วันนี้จะมาดู ต้นโกโก้อีกรอบนะครับ เป็นโกโก้ในสวนยางนะครับ เห็นด้านหลังจะมีต้นมังคุดด้วย ให้ดูนะครับนี่ ใบยางเริ่มผลัดใบแล้ว แล้วก็เริ่มมียอด ใหม่ขึ้นแล้ว เดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่ปลูกใน แปลง ยางพาราอายุประมาณ 13-14 ปีประมาณนะ ปลูกระยะห่างต่อต้นประมาณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะห่างต่อแถวประมาณ 7-8 เมตร ครับผมก็ปลูกโกโก้ทดลองปลูกโกโก้ประมาณ 50 ต้น แต่ละต้นก็ห่างกันประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ปลูกมาได้ 2 ปีกว่าแล้ว นี่ก็เริ่ม ยอดใหม่เริ่มจะ เขียวแก่แล้ว ได้รับแสงเต็มที่ด้วยแต่ช่วงนี้ก็ ขาดน้ำนิดนึงครับเป็นช่วงหน้าแล้ง แต่ก็ไม่เป็นไร โกโก้ค่อนข้างจะทนน้ำได้ระยะหนึ่ง แต่ ทนนาน มากก็ไม่ได้นะต้องให้น้ำมันสักหน่อย นะฮะ นี่คือ ต้นขนาด2 ปี 2 ปี 3 ปี 2 ปี 3 ถึง 4 เดือนนะครับ ใหญ่ จริงต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วล่ะ แต่ช่วงนี้ ก็ เป็นช่วงแล้งนะครับถ้าให้น้ำเต็มที่ให้ปุ๋ยเต็มที่มันก็ออกดอก ไปดูต้นอื่นนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ใบโอเคอยู่ ก็ไม่ถึงกับสวยงามมากเท่าไหร่นะครับ สภาพโคนต้นนะครับดูดิ ก็ใช้ได้เลย ยังชื้นอยู่ รากดินก็ชื้นอยู่นะ ไม่สวย ต้นนี้ที่ผมเคย ทดลอง จอบนะครับสับดินสับกัน ตัดรากยางแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ แล้วก็รดน้ำจะเห็นว่า ค่อนข้างจะ งามกว่าต้นอื่นเลยนะ นี่จะเทียบต้นพวกนี้ สองต้นหลัง ตรงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้ตัด ใช้จอบตัดราก ยางพารานะครับไม่ได้พรวนดินให้ ต้นนี้ใบจะใหญ่มากใบเป็นมันเลย ต้นนี้สูง นี่ดูดีครับ ยางพารา นี่ เริ่มออกยอดใหม่แล้วล่ะ ส่วนที่ เริ่มผลัดใบก็มี นี่จะเห็นว่าต้นนี้สูง ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ นี่ออกยอดใหม่นะครับ ส่วนที่ยอดแก่แล้วก็มี หัวไปหมดเลย ต้นเล็กหน่อยสภาพโคนต้น ก็ดี พอใช้ได้แต่ไม่ชุ่มชื้นตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับ แห้งแล้งเลย นี่คือราก นี่เห็นไหมรากนี้ นี่คือรากของมัน รากของโกโก้ไม่ใช่รากของมัน ส่วนต้นนี้ต้นเล็กนะครับ ที่จริงมันก็ปลูกพร้อมกับพวกโน้นนะ แต่ที่ต้นใหญ่นะ แต่พวกโน้นมันได้รับการดูแลแล้วก็สภาพต้นที่ปลูก มันค่อนข้างจะพร้อมกว่า ตรงนี้มันเป็นพวกไหล ที่มันไหลลงไปด้วย หน้าดินที่ไหลลงเป็นเนินนี่ต้นนี้ไม่สวยเลยนะ แต่ดูดิ ด้วยที่ แดดดีมากช่วงนี้ โอ้ยแดดเปรี้ยงเลย นี่ก็เริ่มที่จะออกยอดใหม่นะครับ ยอดสวยมาก แต่เก่งไม่สวยเลย นี่ตอนนี้ ที่จริงจะให้เป็นระบบน้ำจะดีกว่านะครับ เป็นระบบน้ำหยดเป็นท่อ PE ทำเป็นท่อ PE แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยด จะดีกว่า เยอะเลย เราอาจจะได้เก็บผลแล้วล่ะ ถ้าใช้ระบบน้ำ หยดอ่ะ นี่ที่ดูที่คลิปมันก่อนนะครับ ดูดิ พวกนี้สูงประมาณ2เมตร 2 เมตรครึ่งแล้วนะ2 เมตร 2 เมตรครึ่ง ดู แต่แถวนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ ตอนแรกก็จะเว้นไว้สำหรับปลูกทดลองปลูกกาแฟ แต่ก็ยังไม่ได้เอามาลงปลูกเลย ต้นกาแฟก็ต้นก็ ค่อนข้างโตแล้ว นี่ฮะ นี่อีกต้นหนึ่ง สูงเลยสูงใหญ่ใช้ได้ นี่ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วครับเนี่ยเห็นไหม เพิ่งมาเห็นเหมือนกัน นี่คือตุ่มดอกมันตุ่มเล็กๆ กล้องไม่โฟกัสเลย นะฮะ นะ ดอกเล็กมากเลย ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตรงนี้ยังไม่ออกตุ่มดอกเลยนะครับ แต่ก็มี แทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว เป็นชั้นหนึ่ง งงมาก นี่ฮะ ดูระยะที่ปลูกนะครับ ห่างประมาณ5 เมตร 5-6 เมตรนะครับ ก็ไล่ปลูกไป ถ้าปลูกแบบเชิงเดี่ยวที่จริงมัน ได้2 ปี 2 ปีครึ่งมันก็ได้ เก็บลูกแล้วล่ะ แต่นี้ผมปลูกเนี่ย ทดลองปลูกในสวนยางนะครับ มันก็โดนแย่งอาหาร ไป แล้วก็ เรื่อง อาหารเรื่องน้ำแล้วก็เรื่อง แสงแดดนะครับ จะมีปัญหานิดนึง ตอนนี้ ไม่สวย นี่ต้นนี้ ที่จริงมันก็ต้องแต่งกิ่งตัดกิ่งแต่งกิ่งนะครับ บอกตรงๆผมก็ทำไม่เป็นหรอกผมแค่ทดลองปลูก บางต้นก็ไม่ได้แตกกิ่งคางคกเลย แต่คือสูงมากเลย เนี่ยอันที่จริงมันควรจะแตกกิ่งคางคกประมาณเนี้ย มันเหมือนต้นอื่นๆนะฮะ พวกเนี้ย มันจะแตกกิ่งคางคกซ้ายขวา 4-5 กิ่ง แต่ต้นนี้สูงมากก็ยังไม่แตกเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ครับ ต้นนี้ เล็กนิดหนึ่ง ส่วนต้นนี้ ก็ ประมาณหนึ่ง ต้นนี้ก็เคยออกดอกแล้วนะครับ และเป็นต้นที่เล็ก ประมาณเทียบก็ประมาณต้นนี้ หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดิน ก็ใหญ่ โตขึ้น มากเลย นี่ต้นนี้ ใกล้จะออกดอกแล้วล่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ใช้ได้นะ สวยดี สวยใช้ได้ แล้วก็มีนู่นนะครับ อีก ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ต้น ก็ต้นเล็กๆ แล้วก็ฝั่งโน้นอีกประมาณ 7-8 ต้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปดู ที่เดิม ช่วงนี้ก็ได้รับแสง จริงๆมันควรจะใส่ปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้ด้วยครับ ควรจะใส่ปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้ นี่อ๋อนี่ออกดอกแล้ว เดี๋ยวนี่ให้ดู นี่ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยดีกว่า ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยสูตร15แล้วก็ พรวนดินจะพรวนดินนะครับเดี๋ยว พรวนดิน ให้น้ำ รับรอง ติดลูกแน่นอน นี่ด้วย ต้นนี้ด้วย ถ้าใครจะสนใจจะปลูกก็ลองทดลองดูครับ แต่ ถ้าปลูกปริมาณมากๆอันนี้ผมก็ไม่มีความรู้จริงๆนะ แต่ถ้าถามจะให้ผมถามแหล่งที่ซื้อผมเคยซื้อเมล็ดของ จากจันทบุรีมานะครับเป็นเขาขายมาเป็นลูกนะ เขาขายมาเป็นผล ทั้งผลเลยเขาไม่ได้แกะเมล็ดมา เขาขายมาแล้วก็ให้เราก็แกะออกมาแล้วไม่ต้องตากแดดนะครับวิธีปลูก แกะเสร็จก็ใส่ถุงดินเพาะชำเลย เพราะถ้าตากแดดมันจะตายมันจะเน่าไปเลย เป็นพันธุ์ชุมพรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์ชุมพร1หรือ2อะไรเนี่ย ผมปลูกเริ่มทดลองปลูกก็ ก่อนที่ เคยจะมีข่าวว่าเขาจะ สนับสนุนให้ทางรัฐบาลเขาสนับสนุนให้ ปลูกโกโก้นะครับ ผมทดลองปลูกประมาณ50ต้นเอง ถ้าพูดได้ปลูกแบบเชิงเดี่ยวผมนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องการตลาดเท่าไหร่ผมแค่ทดลองปลูกเล่นๆเอง ก็ถ้าใครสนใจจะปลูกแบบ เชิงเดี่ยวแบบเยอะๆหลายไร่เป็น10ไร่อะไรพวกนี้ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ พวก อันนี้ผมก็ไม่ขอลงลึกแล้วกันผมไม่ทราบรายละเอียดจริงๆเดี๋ยวถ้ามี อัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายมาเรื่อยๆนะครับเป็นเทคนิคอะไรที่ผม ทำแล้วมันได้ผลหรือว่าทำแล้วไม่ได้ผลไม่แนะนำอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงมาเรื่อยๆนะครับ ลองกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องนี้ ในช่อง Channel ของผม ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับ การทดลองปลูกนู่นปลูกนี่แล้วก็ทดลองทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่า